ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ เอ่อ คลิปนี้เป็น อี พี ที่สาม เอ่อ สำหรับคลิปวันนี้นะครับ ก็รับลูกค้ามาจากผับแห่งหนึ่งในนิมมานเนี่ยแหละครับ ก็ดูแกเป็นคนที่อัธยาศัยดีนะครับ แล้วก็จิตใจดีนะครับ ก็เอ่อ ก็เลยลองดูจิตแกเล่นๆนะครับ ก็เห็นเป็น เป็นภาพที่อยู่ในใจของแกนะครับ เอ่อ มันจะเป็นภาพคลองเล็กๆอ่ะ แล้วก็มีต้นไม้ครึ้มๆออกมืดๆหน่อย ก็เลยถามลูกค้าว่าไอ้ภาพในใจภาพเนี่ยมันคืออะไร มันเป็นภาพที่ที่เขาชอบไปนั่งเล่นหลังบ้าน เอ่อ เวลาอะไรอ่ะ เหมือนเป็นพักผ่อนหย่อนใจอะครับ เป็นมุมที่แกชอบ แล้วมองออกไปไกลๆก็จะเป็นวิวทุ่งทุ่งนาเนาะ แต่ว่าทุ่งนาผมไม่เห็น ผมเห็นแต่คลองเนี่ยแหละครับ ก็เลยทักแกไป ส่วนสลักสำคัญอะไรจากภาพที่ผมได้จากที่ดูใจแก มัน มัน มันก็ไม่ได้อะไรนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ได้ เอ่อ อยากจะบอก อยากจะย้ำ อยากจะเตือนเพื่อนๆก็เรื่องของสิ่งที่ เอ่อ มันมองไม่เห็นอะ สิ่งที่ เขาเรียก เอ่อ บุญกรรมนำพาเนี่ยครับ มันมี ก็อยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยสร้างแต่บุญแต่ แต่กุศลนะครับ เพราะว่าผมก็อยากจะแสดงให้เพื่อนๆเห็นเรื่อยๆแหละว่า เอ่อ สิ่งที่ครูบาอาจารย์เขาสอน ท่านสอนเนี่ยครับ เอ่อ มันมี มันไม่ใช่ไม่มีเรื่องนรกสวรรค์เรื่องอะไรนะครับ ถึงแม้ว่าผมอาจจะมีนิดหน่อยอ่ะ ไม่ถึงกับเยอะอะไรมากมาย แต่ก็พยายามจะนำเสนอให้เพื่อนๆได้เห็นจริงๆนะครับ แล้วก็สุดท้ายสำหรับในคลิปของน้องเขาเนี่ยครับ ก่อนที่จะถึงบ้านเนี่ย ก็มันก็แวบขึ้นมาเนาะ ผมก็เห็น เอ่อ ใจของเขาเนี่ย เจอเรื่องอะไร รุนแรงสุดๆอ่ะ แล้ว เห็นใจที่เศร้าของเขานะครับผมก็ทัก น้องแกไป เขาก็บอกว่า ใช่ เจอ สิ่งที่สะเทือนใจสุดๆแต่บอกไม่ได้นะครับ ตามในคลิปนะครับก็อยากให้เพื่อนได้ ติดตามรับชมแล้วก็ เอาไปคิดวิเคราะห์แยกแยะว่าเออ นำไปใช้ในชีวิต แล้วก็นำพาชีวิตไปใน สิ่งที่ดี ที่งามต่อไปนะครับ ก็ ขอบคุณครับ
ขอฮื้อขอใจ
ขอขอจ่ายตังค์
ครับ
เลยค่ะ
ขอจ่ายตังค์กัน
อ๋อ ได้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 เอาแล้วไอ้ผมไปตัวกันครับ
สงสารจริงๆ
บอก
โอ้ไป
ทำได้ชัดเจน
ไปครับ
ค่ะไปคนเดียว
ป้านี่เบอร์ไป
ดูได้ไม่ชัด
เออว่า
ดูได้แบบรู้
เออ
เป็นป้า
ลงมันรู้มาแล้วดู
ใจ
ป้านี่เบอร์ไป
กาย ดู
ป้านี่ถีบส่ง
รูปแท้ๆไม่ได้ให้ดูรูป
ละเดี๋ยวป้าโทรหานะครับ
โอเคครับ
ข้างเคียง
ไม่ว่าโอเค
อย่างรูปยืนรูปเดินรูปนั่งรูปนอนรูปหายใจออกรูปหายใจเข้า พวกนี้เป็นเรียกรูปชนิด
เท่าไหร่นะสามสิบเท่าไหร่นะ
สามสามแสน
เรียกว่าวิจัตรูป
สามแสน
เท่าไหร่ครับ
มันไม่ใช่
สามแสน
ตัวธาตุแท้
ไอ้ตาไหน
เท่าไหร่
ๆไม่งั้นเห็นธาตุดินน้ำไฟ
สี่เจสาม
สี่เจ็ดสาม
ลม
ครับ
งั้นจะแยก
อันนี้ลีหรือว่าแสง
ตัวรูปออกไป ให้ถึงธาตุ
มาใจ
อ๋อไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
แท้ ยากมากเลย
ออนเบียร์โปสองโปสอง
<laughs> อันนี้นะครับ
ส่วนตัวนามธรรม
ขอบคุณครับผม
ไอ้แม่ขอบคุณค่ะ
นะมันแยกง่าย
ครับฝากส่งป้า
ขอบคุณครับ
ความรู้สึกสุขทุกข์
นี่ถึงอันนี้เลยนะ
ได้เลย
ก็เป็น
ครับ
สภาวะอันหนึ่งแล้วแยก
ส่งประตูหัวเลย
โอเคครับครับ
ต่อไปไม่ได้แล้วสุขก็คือสุขทุกข์ก็คือทุกข์แยกออกต่อไปไม่ได้จบตรงนั้น
ว้าทอ หนุ่มใจเฮ้อ
มันจะขอจวนเปิ้ลแม่ไอ้
สภาวะที่เป็นกุศลแต่ละชนิดช้นิดนะ
โอ ไม่ได้เข้าบ้านเข้าจอสักเตือเนี่ยบอกว่าแม่สองชั่วโมงแต่อะ
ศรัทธาวิริยะ สติปัญญาอะไรพวกนี้
แล้วคุณลูกค้าเมาๆอะครับนี่
มันก็เป็นสภาวะเชิงเดี่ยวหมดแล้ว
มาเมาจ้าผู้ยักอย่างอยู่
แยกต่อไปไม่ได้แล้ว
อ๋อ
เป็นของจริง
ขอแนะนำตัวก่อนตัวตัวเองก่อนนะครับผม
เรียกว่าปรมัตถธรรม เป็นสภาวะธรรม
ได้เลยไอ้ติตี
ผมเป็น
ความจำได้ความหมายรู้
ผมเพิ่งทำช่องยูทูบเบอร์
ตัวสัญญา
แล้วก็
ความถูกดีถูก
ตัว
ไอ้ละยู
โลภโกรธหลง
วีเอสยู
ฮะ
วี เออไอ้แก้มยู
ความโลภมันก็แยก
วี อย่างนี้มัน
อ่า
ไม่ได้
คืออย่างกันแดดอะ
เป็นสภาวะแท้ๆความ
ใช่
แก้กันแดดอะ
โกรธ
แก
แยก
ที่มันมี
ไม่ได้เป็นสภาวะจริงๆ
รถ ที่มีมีขนาดใหญ่อ่ะ
อ๋อแบบไปหลายคนเนี่ย
อ่า ใช่
ก็เป็นสภาวะธรรมจริงๆตัวนึง
เออไปคนเดียวเนี่ยใช่ไหม
เออ
งั้นในทางนามธรรมเนี่ยแยกง่าย
แล้วก็
เออไอ้ทำ ยูทูบ แล้วยังไงต่อ
มันไม่มีอะไรซับซ้อนลึกลับเลยส่วนใหญ่เห็นเข้าใจผิดว่าแยกนามนี่แยกยาก
ผมอ่ะ มีทำช่องเกี่ยวกับเอ่อ
แยกตัว
เรื่องผีๆนั่นแหละ
ไม่ได้ ถามว่า
เอาเหรอไอ้สาวกเดอะโกดปะ
เพราะว่า มันใช่เพราะว่าผมเนี่ยเป็นคน
มีอำนาจของธาตุได้ไหม
มีเซนส์เรื่องนี้จริงๆนะ
น้อย
เอากะ
ใช่
ไอ้เห็นอย่างที่เปิดก่อน
เอาอย่างนี้
เออ
ถ้าบ้านคุณลูกค้าแถวบ้านคุณลูกค้าคุณลูกค้าต้องรู้
ซึ่ง
ว่าที่ไหนเฮง
มีมี
เออ
ที่ไหนมีคนตาย
โอเค
ผมสามารถจี้ให้ได้ว่า
แยก ธาตุน้ำแยกตัวทุกข์
บางทีเลย
กะ
แยกตัว
เออ
แยกง่าย
อ่ะถ้าสมมุติว่ากับกับน้องนี่เหรอกับตัวน้องเนี่ยไอ้เห็นอย่างก่อน
แยกรูปธรรมอย่างนี้ก็แยกเป็น อย่างตอนที่หลวงพ่อมาสอน
ไม่ไม่เห็นใช่ไหม
เดี๋ยว
พวกเรา
ขอ
เราสอนความจริงฆราวาส
พอดีผมนั่งนั่งสมาธิเลย
โอเค
ไม่สอนพระ
ได้จ้ะ
มีด้านด้วย
มีเยอะมากก็เลยบอกเอารถนะเนี่ยไอ้
มีพลัง
พรุ่งนี้เมย์ทำงานเมื่อคืนอยู่ในเมือง
ที่จะรักษาพระศาสนาได้ดี
พรุ่งนี้ทำ
ไอ้เขา
ทำงานกี่โมงครับ
ฆราวาสมีการศึกษาสูง
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ทำงานแปดโมงครึ่งค่ะ
มีความรู้ความ
อืม
ตีสองยังมาถึงบ้านเลย
เข้าใจ ในโลกอะไรเยอะมาก ถ้าเข้าใจธรรมะเราสามารถรักษาธรรมะได้ดี มีกำลังพระไม่ค่อยมีกำลังพระอ่อนกำลังลงเรื่อยๆงั้นเราไม่ฝากศาสนาไว้กับพระข้างเดียวนะพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้ฝากเองนะ ท่านฝากศาสนาไว้กับบริษัทสี่ ภิกษุภิกษุณีภิกษุณีบวชไปแล้วไม่มีอีกแล้ว
ด่านเยอะมาก
ถึงบวชขึ้นมาก็ไม่เป็นภิกษุณีจริง เป็นอุบาสิกา เรียกเอาชื่อเท่านั้นเองว่าภิกษุณี เพราะการบวชนั้นมันลดลงลดลงออก
สวัสดีครับ
อุบาสกอุบาสิกานี่แหละยังมีอยู่
แก๊ปครับผม
ส่งที่ไหน
ส่งลูกค้าที่หางดงครับ
สองในสี่บริษัท
ครับขอบคุณครับ
พุทธบริษัท
ออกขวาไปเลยนะครับ
ครับ
ให้หลวงพ่อมุ่งมาที่ฆราวาส
ขอบคุณครับ
ออก
อุบาสกอุบาสิกา
ออกขวา
มีกำลังมีสติมีปัญญา
อยู่ทางนี้
มีความสามารถมีความรู้
ด่านเยอะมาก
ธรรมะรักษาศาสนา
อันนี้มีมาภาพแบบงานเอ็นมาได้พี่
อ่ะ
การสอนฆราวาส
เหรอ
แม่นอันนี้ว่าเอ็นตะวันแดง
แสดงว่าเมื่อวานก็ทำงาน
มันไม่ได้
ใช่แล้วนี่มาห้าบงานเอ็น
พิเศษ
เพราะฆราวาสไม่มีเวลา
เจ้าพิเศษแม่แล้วก็
จะทำสมาธินะทำแรมเดือนแรมปี
คือเนี่ยหู้จาเขาเมินล่าไอกาแล้วเขาก็จวนมาจวนมาติ๊กติ๊กแม่ก็เบี้ยวเบี้ยวเบี้ยวเขาหลายรอบแล้วพี่
นั่งภาวนาหลายๆชั่วโมง กว่าจะได้ฌานได้อะไร
แล้วก็แบบเออเออแต่นี่มาก็มาเพราะว่าพอดีมาห้าบงานในเมืองพอดีเนาะ
ฆราวาสมันไม่มีเวลาจะทำ
อันที่แถวแถวนิมมานก็เลยเออลวดมาแล้วทีนี้ก็ไม่ได้เอารถ
ที่หลวงพ่อเห็นว่าฆราวาสเนี่ยไม่มีเวลาที่จะทำสมาธิ
เออ
มา กูเตอแฟนจะมาห้าบแล้วทีนี้วันเนี้ยแฟนอ่ะ
สิ่งที่ฆราวาสมีนะคือสติปัญญาเนี่ย
กินเหล้าแล้วก็เมา
เรามีการกระทบกระทั่งอารมณ์ที่
มาห้าบบ่ได้เพราะว่าดัน
พระนี่กระทบอารมณ์ที่ไม่ได้มาก
โอเค ตะกี้คุณลูกค้าถามผมว่าว่าผมหาเนี่ย
ความคิดเท่านั้นเอง
แม่น
วันวัน
ผมใช่ไหมอ่ะ
ใช้ วัน
คือ
แต่ฆราวาส
ผมทำสมาธิตะกี้แป๊บเนาะแล้วก็
เจ้า
ครึ่งหนึ่ง
ไหนก็
แบบเหมือนเหมือนเขาเข้า
อู้ได้ค่ะ
นั่งสมาธิอะแต่ว่าเขา ลืมตาอยู่อะแต่ว่า จิตครึ่งหนึ่งผมก็ขับรถจิตครึ่งหนึ่งผมก็ ส่งไปดูคุณลูกค้าเนาะ มันหัน เป็น
จึงเองก็เลยบอกว่าการจะสอน
จะว่าเป็น
สมาธิต้องใช้อีกวิธีหนึ่งพระพุทธเจ้าใช้ปัญญาทำสมาธิไม่ใช่สมาธิ
เป็นน้ำอ่ะเป็นเป็นจะได้อ่ะเป็นปลาโค
นี่จะเป็นปัญญารักษาสติ
ที่มันมีน้ำ เหมือน
เคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลง
น้ำที่อยู่หลังบ้านอ่ะ เหมือน
ใช้
ลำน้ำที่อยู่
จิตตา
หลังบ้านอ่ะ
เจ้า
ที่อยู่ในฌาน
มืดมืด
เมื่อทำวิปัสสนาญาณิ ไม่ได้สร้างมาดูจิตดูใจ
เออผมหันภาพเนี่ยแหละ
รักษาศาสนาด้วยจิตจึงไม่มีอะไร
บ้านน้องเหรอ
แต่ว่า
น่าจะแม่นแต่ผมมั่นใจมากเลย
มีความคิด
แต่
มีค่ะมี
คุณลูกค้าค่อนข้างผูกพันกับมุมเนี่ย
ได้ยินเสียง
ของบ้านแต่ผมว่าทำไมถึงผูกพัน
คิดเห็นได้
แล้วมันอยู่ในใจคุณลูกค้า
ก็เพิ่มไปเรื่อยๆคนต่อไป
มันเป็น มันเป็นน้ำเหมืองอะน้ำเหมืองลำน้อยๆนะแต่ว่ามันมีปะโคเยอะ
นี่ถ้าเรา สติขึ้นมาเรารู้ทัน
มันมันมี
ตาเห็นรูปใจก็เพิ่ม
ต้นไม้ขึ้นมาเยอะ
ได้ยินเสียงใจ
เจ้าเจ้า
แล้วทำไมถึงไปชอบมุมนี้ของ
ก็เพิ่มรู้ทัน
ไม่เห็นวิวแสงทุ่งนาเดีย
อะไรมา
อ๋อเหรอ
เจ้าชอบนั่งกินข้าวที่หัน
อ๋อก็ว่าเตอะ
ชอบกินข้าวชอบ
เออแต่มันออกคึมคึมๆด้วยนะ
ลองเข้ามาในใจ
ค่ะถ้าเมื่อคืนมืดเลยแหละมันมีไฟเลย
อ๋อ
เวลาความสุขเกิดขึ้น
ถ้าเมื่อวานก็คือ
มาจากไหน
แดดแสงแสงปกติอะค่ะแต่ถ้าเมื่อคืนคือมันมีไฟเลยแต่ว่าแม่
อ่าฮะ อ่า
ก็เลยไปติดไฟให้เพราะว่าชอบอยู่
ความรู้สึก
อ๋อเป็นน้ำเหมืองน้ำเหมืองลำน้อยๆนะ
แม่นเจ้าเป็นน้ำเหมือง
ไม่ใหญ่
มีตาก็มองเห็นมีใจก็คิดไปเรื่อยๆ
หลังบ้านนั่นแหละแล้วก็มันติดทุ่งนาค่ะเป็นน้ำเหมืองติดทุ่งนา
อ๋อ
แล้วก็เลยชอบไปนั่งห้าน <laughs> กินข้าวห้านชอบ
อ่า
มีตาก็มองเห็น
แต่ทุ่งนาเนี่ยมาหันหันแต่น้ำเหมือง
เรามันติดกันห้านน่าจะ
ความรู้สึก
ทุ่งนาเป็นเป็นตี้ที่ติดข้างบ้านไปเลยค่ะ
อ๋อ
เป็นปัจจัยให้เกิดเวทนา
อันบ้านบ้านน้องอะหลังเดียวถึงขั้นตุ๊บตุ๊บแบบกำแพงอะออกไป
อ่าฮะ
แล้วก็ทำที่นั่งที่น้ำเหมืองนะจ๊ะ
ว้าถ้าอยากวิวดีเนาะ
เจ้าวิวดีอยู่ ถึงขั้นแบบตุ๊บออกไปหลังเดียวเลยนะหลังอื่นก็ไม่ได้ตุ๊บออกมาแล้วนั่นก็ตุ๊บกำแพงออกไปเพราะว่าบ้านเป็นบ้านแบบจัดสรรเนี่ยค่ะแล้วก็ตุ๊บกำแพงออกไปแล้วก็จะมีน้ำเหมืองก็เลยแบบแปะแค่นั่งแปะราคามุ้งแล้วก็แบบหันวิวทุ่งนาไงเจ้า
อ่า อ่า อ่า
ได้ยินเสียงใจจะเกิดสุขเกิดทุกข์ไม่ได้
ถามว่า
เกิดสุขเกิดทุกข์ไม่ได้ สังขารไม่ได้
เป็นคนที่
อนัตตา ในการดูจิตดูใจนะเราดูให้เห็นอนิจจัง
มีเรื่อง ฮ้อนใจ อยู่บ่อยๆอ่ะ
ดับความดับไม่ได้ดับไม่
ก็ไมรู้ว่าเรื่องอะไรอย่างนะ <laughs> ตุกใจวะนะ
มันถึงมีตัวว่าไหน
โอ้
มาอย่างก็อย่าง
มันมาถึงกับสุดๆนะแต่ว่ามันเหมือนกับว่า
แต่แต่ว่ามันมีให้แก้ไขตลอดเวลา
เผามันเผาใจวะน่ะแบบ
มีให้เรื่องให้แก้ไขตลอดเวลา
โอ้
ที่ตา นิ่งใจก็ลง เกิดสุขเกิดทุกข์ เกิดกุศลเกิดอกุศล
เป็นคนขึ้นนักอ่ะ
เจ้า
เออเออ
ชอบ ถ้าเกินนักก็คือนอนบ่หลับเลยค่ะ
อ๋อ
ถ้าออกจากหมอมาได้ก็คือไม่ได้หลับอะ งง
แสดงว่าที่มันทำร้ายเอานี่คือความคิดของเราเอง
แม่นค่ะ ความจริงมันก็ไม่ได้มีอย่างนะถ้าเราปล่อยวางได้เรื่องบางเรื่อง
เออ
ขี้เกียจ มันบอก
มาได้แบบ มากระทบชีวิตประจำวันอย่างก็เขาเลยแต่แบบแบบเฮ้ยเรื่องเล็กๆน้อยๆแบบ อย่างแบบก็เพื่อนก็ฝูงอย่างเงี้ยค่ะก็เพื่อนร่วมงานอย่างแบบ
เออ
มันก็ปล่อยวางมาได้
รู้สึกสติฉันไม่เคยขาด
เก็บมากึดอยู่หั่นนะ
วันนี้เวียน
หมายถึงว่าแถวแถวบ้านคุณลูกค้ามัน
ตลอดเวลา จิตเกิดดับนะ
อันนี้บ้านแหมหลังหนึ่งที่ปักหมุดเนี่ย
จิตไม่เที่ยงเข้าใจผิดถ้าเห็นว่าจิตเที่ยงเป็นมิจฉาทิฏฐิ
อ๋อ
เจ้าบ่ได้บ่ได้บ้านที่อยู่กับแม่
คงที่อยู่
อ๋อที่หันวิวนี่คือปัจจัย
ค่ะแหมอันนั้นบ้านของบ้านของน้องเองแต่นี่คือไปบ้านแฟน
คนละที่
ถ้าดับแล้วสูงเป็นมิจฉา
อ๋อ โอเค
เจ้า
ทิฏฐิ
อันนั้นบ้านบ้านของน้องที่อยู่กับแม่อันนี้คือจะไปนอนบ้านแฟนอันนั้นอยู่แถวขุนคงค่ะแต่นี่คืออยู่แค่สาพักหวานนี่มาได้
เท่าไหร่ครับ อ๋อ ก็ก็คือหางดงเหมือนกันนั่นแหละ
เจ้าแม่น
อ๋อ
ธรรมชาติต่างๆ แล้วเกิดความรู้สึกในจิตใจ
นี่ครับถึงกี่โมงอะค่ะ
ผมครับบางทีก็ถึงเจ้าบางทีก็แบบ สัก ตีสี่ตีห้า แต่ส่วนมากจะถึงเจ้าครับ
หวังห่วงกับเจ้า
ผมจะ ถ้าง่วงก็รับอ่ะจอดรับเลยบ่ฝืนกับเขาอะ รับสักงีบแล้วก็ขึ้นมาขับต่อ
แล้ว เมื่อวันแยกกันก็เจ้า
เมื่อวานผมมา
เอาวิ่งอะค่ะ
ใช่ผมชอบงานอิสระ
ชอบวิ่งกลางคืนมั้งค่ะ
ใช่เพราะว่า
วิ่งแบบแมลงไปอีกอะเจ้า
มันมีคู่แข่งน้อยอ่ะ
เนาะ
คนขับคนขับไม่ยิง ส่วนมาก เมื่อคืนเขามาขับมันอันตรายครับ อย่าง
อืม
ถ้าคนเมาอ่ะมันไปเรื่อยนะนะ
แหม
บางทีมันยุบเฮา
อันตราย
แต่ถ้าป้าจายมันยังพอโอเคไงกระทงกระเทย ป้าจายเมาเอามือปาดคออย่างเงี้ยไม่เอ่อกระเทยมันกำคงกำคายอ่ะ มันยัง
<laughs> มีเลยค่ะ
<laughs> เออมีมันไปหมดอะคนเมาอ่ะ แต่ไม่ยิงมันบ่ได้ไง เขาก็เลยบอกให้ เออขับเมื่อคืนมันก็เลยคู่แข่งกัน น้อยอะครับ
ลอดลงไปเห็น
ใช่ครับ โอ้นี่โค้งนี่ก็แหงครับ คุณโค้งกับบ้านถวายอะครับ
เจ้า
อ๋อ
แต่ว่าเข้าไปลึกอยู่ค่ะ อืม ถ้าโอ้ว่าจาก
เออ
ที่น้องอยู่ไป ก็ประมาณสิบห้าถึงสามนาที เข้าไปลึกอยู่ในซอยมันค่ะ เกือบถึงลำพูนพุ่นละเจ้า น้อยเดียว
โอ้โห
โค้งใต้ใต้พุ่นละ
ถามว่ามีอย่างตัวมาก่อก็บ่มี
น้องกระเจ้า
เออบ่มีมีแค่เรื่องทุกข์ใจตัวเก่านั่นแหละ เป็นรักเลยแหละ ทำแท้งก่อ
หมายถึงน้อง
เนี่ย ทำแท้งก็แบบว่ามี เคยก่อ
บอกค่ะ
เนาะ เพราะว่าถ้าทำแท้งเนี่ยผมจะ รู้สึกเลยเพราะกุมารมันตึงตัว มันจะวูบวูบวูบ หรือว่ามี มีญาติพี่น้องที่ตายที่เพิ่นฮักเขาเนี่ย อันนี้ผมก็ห้ามรู้ได้นะ
เจ้า
ตั้งหลังมันจะวูบวูบวูบนะครับ
เลี้ยวขวานี่ก็ได้ค่ะ
นะ
เออแม่นไอ้ซ้ายนี่ก็ได้เจ้าโวยกว่า
ใช่
ว่าแต่จะโลกคนเดียวมาคนเดียวตลอดค่ะแล้วก็ช่วงนี้มันเทศกาล
อ่า อ๋อ
เจ้า
แล้ว ยังทำงานถึงเมื่อวานเมื่อคืนนี่หน่วยอ่ะ
เจ้าแต่ว่าว่าเมื่อคืนไปเป็นเตือไปแล้วค่ะ
อ๋อ
ส่วนมากก็ทำกับเมื่อวาน เมื่อคืนแต่ช่วงนี้มันใกล้สิ้นปีงานมันมีเยอะหน่อยอย่าง
อ่า
คริสต์มาสเนี่ยค่ะ
เป็นคู่กันครับ
อ๋อบัจเจค่ะพนักงานบัญชีธรรมดาฮัลโหลแชมป์ จะขอไปส่งบ้านแต่ว่าได้แก๊บแล้วอ่ะ ขับรถก่อน อ๋อ อ๋อโอเคโอเคโอเค
จิต
อ๋อครับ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 พอดีโทษทีแชมป์แบบนี้ละ
ความเกิดดับของสิ่งที่เกิดขึ้น
ครับครับ
ความสุขจิตมีความสุข จิตที่มีความสุขมันเกิดความสุข เกิดจิตเฉยเฉย จิตเฉยเฉยเกิดความอะไรก็เกิดความเฉยเฉยความเฉยเฉยอยู่
เดี๋ยวไฟแดงนี่ก็เลี้ยวขวาเลยค่ะ
อือฮะ
เกิดเป็นจิต เกิดจิตชอบจิตดีให้เกิดความ มันจะเรื่อยๆจิตมันเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนี่คือหลักของการดูจิตให้เกิดปัญญานะ ไม่ใช่ดูจิตให้สงบเฉยๆถ้าดูจิตจะสงบเฉยๆต่อไปนี้ เราก็จะไปจ้องเห็นว่าจิตยังจะไม่เห็น แต่จะดูจิตให้เกิดความสุข ให้เกิดความสงบ จะมาถึงว่า ตาใสรู้สึกเป็น
อืม โอ้
โอ้ยเกิดอย่างขึ้นค่ะโอ้ย
เมามันเมามันเมา
โอ้โหแล้วเราผ่านมาได้เลย
ให้เจ็บไหม ครับ
โอ้โหเรียกรถพยาบาลไหมคะ
ใช่ใช่หนึ่ง หนึ่งหกหกเก้า
เวลาเกิดจิตที่ดับขึ้น เราเห็นจิต
ไม่ใช่ของอะไรค่ะโอ้เรียกรถพยาบาล
แต่เราปวดใส่
ค่ะพอดีแยกละเมอค่ะเกิดอุบัติเหตุรถชนเสาไฟฟ้า รถเก๋ง เออเออเขาขับตามมาค่ะแต่ว่าเขาพุ่งชนเสาไฟฟ้า พุ่งชน อ๋อยังค่ะพอดีพี่ที่ขับรถมาด้วยกำลังลงไปช่วย แยกแยกซัมเมอร์เลยค่ะก่อนถึงสี่แยกนิดนึงอะค่ะ ขาเข้าทางลง ใช่ใช่ค่ะ แล้วก็คนออก
เราจะไม่
เอ่ออาสตาเอเวนิวค่ะ ข้างหน้าเลย ใช่ใช่
ในช่องว่างสังเกตไหม ตรงช่องว่าง
อ๋อลงลงได้แล้วค่ะ
จิตอยู่กับช่องว่าง ถ้าเรารู้ช่องว่าง ช่องว่างเป็นสิ่งที่จิตจะรู้ถ้า ลองทำอีกทีนะ มั่นใจแล้วลงไปที่ว่างๆสังเกตไหมว่าว่างๆนี่เป็นสิ่งที่ถูกรู้ ถอยออกมาสังเกตไหมตัวรู้อยู่ข้างหลัง ตัวรู้อยู่ข้างหลังตรงนี้ค่อยๆฝึกต่อนะ ฝึกต่อจะเป็น ฝึกแล้วแก้ยากมากเลยแก้แบบแบบดีสอนให้ดูเป็นตัวอย่างเท่านั้น เอาแค่ว่างๆรู้จักตัวรู้ จิตที่ วิญญาณยตนะ เป็นอะไรนะเป็น infinity มันจะซ้ำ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 แต่ไม่มีที่สุด ตอนนี้จะเข้าสู่วิญญาณัญจายตนะมาจากที่โผล่ไปจิตไปจากที่โผล่ ต่อมาถ้าเราภาวนาต่อไปเห็นว่าจาก เราเห็นทุกข์นี้จากยายตนะเรารูปที่สาม ในเวลาที่เป็น รูปเล็กนี้แล้วพระพุทธเจ้าก็สรุปนี่ไม่ใช่ทาง ท่านสรุปมาแล้วนะงั้นเราไม่ต้องไปเดิน แต่ถ้าเรานั่งไว้พักผ่อนนิดๆหน่อยๆได้นะ เราเข้าฌานแต่ยังแตกๆไม่เป็น จากความรู้สึกที่ความว่างใช่ไหม ความว่าง วิ่งจะไป เราตัว
โอ้ย
ความรู้สึก ออกมาเนี่ยตัวจะข้ามไป
โอ้ ย
มีปัญหาเลย อันนี้ตัวรอดได้เป็นคราวๆ ถ้ากลับมาเป็นปุ๊บว่า มาเห็นคนที่
ของกลางแล้วก็
ที่แต่ก็มีนะ
ค่ะ โอเคพี่หนูแจ้งให้เขาหมดละ
โอเคขอบคุณครับ
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวตำรวจมากับ
มันถ้าอย่าเมาเมาแล้วหลับ
โอ้จนจนแบบหน้าพังเลย
ใช่แล้วก็ หลายบาทเนอะพอแบบยุบเข้าไปทางในอ่ะ
เป็นนั่นน่าจะแบบว่า สองสองแสนแสนปลายสองแสนละ
เนาะเนาะคุณลูกค้าประเมินจ้างหมอ
ค่ะประเมินได้เพราะว่ารถเกยโจรเหมือนกันนะคะแต่ว่าน้อยกว่านี้
อ่าฮะ ใช
น้อยกว่านี้นะว่าได้โจรแหงขนาดนี้
่
โจรแค่หน้าบุบเข้าไปเออบ่ได้หน้าบุบเข้าไปค่ะแค่
เออ แล้วถ้าอย่างนี้ประกันประกันมันจะจ่ายให้อย่างไรครับ
กระโปรงกระโปรงรถอาแบบ ถ้ามีแอลกอฮอล์ก็ไม่ได้จ่าย
อ๋อ
ค่ะถ้าเป่าแล้วมีนะ ก็อยู่ที่ว่าเขาจะฮ้องตอนนี้ก่อนหรือว่าจะแจ้งตอนไหนอ่ะ
แสดงว่าไอ้นี่มันต้องแบบงานเยงานหยาบเหมือนกันละ
ค่ะ
เพราะประกันต้องมาตรวจ ประกันนี่แบบ ถ้าเขาญาติเธอประกันนี้ได้เหรอ
ก็ต้องว่าเขาอู้กับเขาได้ก่อนอะจ้ะเพราะว่าบางตีก็อู้ง่ายอาจจะแค่ดื่มมานิดหน่อยแล้วเขาก็อู้ง่ายเพราะว่าเขาก็
อ่า
เออคือค่าเสียเวลาประกันเหียอย่าอายก็อาจจะเคลมได้เพราะว่ารถประมาณนี้น่าจะไปสองแสนอยู่ในการเคลมนะเพราะว่าขนาดรถเมล์อะโจร
อ่าอ่า ใช่
เอ่อแบบ หอยอ่าเมย์เมารถเมล์โจรหัวบ้านเลยแหละแต่ได้เฮงขนาดนี้นะคะก็ยังซ่อมไปแสนปลายอะ
อืม
ประกันชั้นหนึ่งเหมือนกันตอนนั้น แล้วก็อันนี้วูบเยอะเลย
แบบ เขา เขายังมึนกันนะ
น่าจะไปกินกันมา
เนาะ ไม่ยิงยังแบบเบอร์เบอร์อยู่เลยอ่ะ
ว่ายิงน่าจะรับแล้วน้องว่ะ
อ๋
เพราะว่าโใจน่าจะขับคนเดียว
กว่าจะเข้าฌานได้ไม่ใช่ง่าย
เออเอ้ยฉลาดเนาะ
พระยังฝึกกันแบบนี้
เก่งอ่ะคุณลูกค้า
มีฆราวาส
ก็
ที่ทำได้มีไหมมีแต่
ก็อัน
เออ
มีน้อย
มันมันจนแบบ
มีแต่มีน้อยที่หลวงพ่อ
เหมือน เหยียบคันเร่งมาได้แล้วก็อันจน
เออไม่ยิงแบบลงมาแบบเอ๊ะอะไรอ่ะอย่างประมาณเนี้ย
เก่ง ศึกษา ปฏิบัติไม่เป็น
แบบตกอกตกใจสักอย่างนะ
เราหายใจ
แต่ผู้ชายนี่รับชัวร์
รับไหนอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นนั่งสมาธิได้สมาธิได้ ใจฟุ้งซ่านหายจิต จิตไม่ได้แล้ว ไม่มีทางเลือก ไม่ใช่เรื่องของ จิต ไม่ใส่สมาธิ
คุณลูกค้าเรียนจบที่ไหนมาครับ
อะไร
เรียนจบพายัพค่ะ
อ๋อ
จริงไม่ยึดติดอะไร แต่ที่
เดี๋ยวเลยสะพานลอยไปแล้วก็
เออ
เลี้ยว
ได้
ซ้ายค่ะ
โดยที่ไม่ต้องสงสาร
เลยมันต้องเลยไฟแดงนะคะแต่เลยสะพานลอยไปนี่สะพานลอยข้างหน้า
ยากนะ แต่เราเคยได้ยินแต่ความหลังของการปฏิบัติ
เดี๋ยวมันจะมีให้เลี้ยวซ้าย
เข้าซอยนิดหน่อยเนาะ
ค่ะแม่นถ้าถ้าตาม จี พี เอส มันจะปาไปเข้าหน้าปูนอ้อม
เออ
นะคะเลี้ยวชะลอชะลอมันจะมีซอย ซ้ายมือ อาจจะมองยากหน่อยนะคะแต่ว่าเห็นอยู่
อาจารย์
เจ้าซอยนี้เลยแม่นค่ะ
จะเนี่ย
บางครูบาอาจารย์บางท่านบอกนะในช่วงแรกๆท่านเห็นว่าไม่เกิดประโยชน์เราว่าทำไม่ได้นะไม่มี ท่านบวชมาตั้งแต่เด็ก ท่านบวชมาตั้งแต่เด็กท่านรู้สึกต้องอย่างนั้นเป็นทำได้ เราไม่ว่าท่านนะก็ดีนะแต่แต่ท่านไม่เข้าใจฆราวาส ฆราวาสเขามีข้อดี หลวงพ่อภาวนาด้วยวิธีนี้แหละ
ตรงไปเลยค่ะ
แต่ว่าถือศีลห้านะ ศีลห้าต้องถือ
แต่ว่าลอดตำรวจมาได้ในหมอ
ไอ้ยตรง ตรงนี้ก็แรง ฮะ เออเนาะ
ว่าข้างใน
นาทียี่สิบนาที ถ้าจะทำกลางคืนไม่ไหวทำแล้วหลับนะ ทำกลางวันทำแต่เช้า ตื่นนอนมารีบทำสักบทหนึ่ง หายใจหรืออะไรก็ทำไปสักอย่างหนึ่งนะคอยรู้ทันจิตที่เคลื่อนจิตที่เคลื่อน จะเดินจงกรมก็ได้เรารู้ทันจิตที่เคลื่อนฝึกอย่างนี้เรื่อยๆจิตจะตั้งมั่นมีพลังขึ้นมา แล้วเวลาที่เหลือเนี่ยเราเจริญสติในชีวิตประจำวัน
เหมือนคุณลูกค้าผ่านเรื่องแบบร้ายแรงอย่างมาสักอย่างอะ
แต่พอแบบไปสวดนะ
หนูหนูเหรอคะ
อ๋อ
สวดมนต์อะไรนี่นะ ที่หลวงพ่อทำอย่างนี้
มันก็
เจ้า
ตั้งแต่ตื่นจน
คืออย่างครับ
ยกเว้นเวลาทำหน้าที่
เออ
แบบ
แต่เวลาที่เหลือ
มันเศร้าอ่ะ
ไม่สามารถ
เศร้าใช่
เออมันมีอย่างอ่ะ
มารู้
เป็นเรื่องที่เล่ามาได้
อ๋อโอเคโอเค
บางวัน
แต่ว่าค่อนข้าง
รุนแรงต่อใจเอา
รุน รุนแรงต่อใจเจ้า
งานหนักมากเลย ทำงานหนัก
แล้วก็เจ็บตัวเลย
มารู้ลมหายใจ
เออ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 
ค่ะเจ็บปว แล้วก็เจ็บใจ
อ่านหนังสือการ์ตูนเด็ก
เสียใจ
การ์ตูนเด็กนะอย่าอ่านการ์ตูนผู้ใหญ่นะ
เออเออ
ให้อ่านการ์ตูนเด็กๆไปหาซื้อ
ได้
การ์ตูนเด็ก
นอนโรงพยาบาล
เล็กๆก็ดี
สี่คืนกันค่ะแล้วก็
ไม่มีพิษมีภัยอะไร
อืม
พักรักษาตัวเป็นเดือน
อ่านแล้วก็จิตใจเราจะได้ดู
เออเออ
เป็นเดือนกว่าเลย
เด็กขึ้นนะ
เออมันเป็นกรรม
จิตเด็กน่าจะดีเพราะ
เป็นกรรมค่ะเจ้า
ปฏิบัติ
ใช่
จิตเด็กไม่มีมานะ
เดี๋ยวไปแหมน้อยนึงค่ะ
จิตเด็กไม่มีเดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวก็หัวเราะเดี๋ยวร้องไห้แต่เราจิตที่ดีที่สุดที่จิตนะ
สักสองร้อยเมตร
เราจะเห็นว่ามันเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงไม่ดี เป็นเมื่อก่อนหลวงพ่อเป็นฆราวาสเนี่ยถือศีลห้า แต่ถืออย่างเข้มแข็งนะ
เดี๋ยวน้องบอกคุณจอดแป๊บนึงค่ะไปแหมน้อยนึง
ถืออย่างเข้มแข็งแต่ถืออย่าง ว่า
อ่าฮะ
เจ้า
บางทีเจ้านายสั่งเราให้โกหกเนี่ย ยากมาก
ค่ะเนี่ยตรงป้ายสีแดงใหญ่ๆนี่มันอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดตรง
เออทำไงวะ สั่งโกหก
อ่า
เนี้ยเจ้า
นั่งอยู่โต๊ะติดกับเราแท้
เป็นค่ะ อันนี้เป็น
อ่า
ๆแล้วแกขี้เกียจรับโทรศัพท์นะแต่ว่าถ้าเราโทรมารับ
โอเค
ค่ะไอ้ชำระแล้วนะคะ
ก็ที่แบบ นะ
เรียบร้อยครับ
ค่ะของเจ้า
เราตั้งใจรักษา
ผม
แถวนี้ปลอดภัยเนาะเมีย
ศีล
ใช่ผมขออนุญาตตัดลง
เราโทร
YouTube
หัวหน้าสั่งมา
ได้ค่ะได้ค่ะ
ได้เหรอ ได้เหรอครับผมครับครับ
สวัสดีค่ะขับรถดีๆค่ะ
ได้ครับผมครับ
ใจเราก็มองไปหน่อยๆนะว่ายังไม่ถึงขนาด ขาดเต็มร้อยอะไรเงี้ยลำบากนะ ลำบาก